บางกอกคนบอกอยู่สกลเนาะ อันนี้เขาก็มีเลขประมูลมาฝากกัน
ครับ
อ่าเพิ่นบอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์ บนมาหนึ่งตัว
ครับ
งวดที่แล้วเพิ่นให้ศูนย์เจ็ดเลขออกห้าเก้าเจ็ด
แม่นครับ
บาทนี้เจ็ดกะเจ็ดบนเจ็ดล่าง นะแม่นบ่
ครับ
เจ็ดบนเจ็ดล่าง เพราะฉะนั้นวันนี้ นักออกกำลังกายเด้อ <coughs> สายทหารสายวิ่งอ่า เขาเรียกว่าหยังก็สายลูด
สายรูดสาย
สายรูด
สายลูดสายวิ่งสายมักเมอยกับสายหาจับตัวเด่นใส่
มักเมอยครับ
ค่ะ
ครับ
มาหนึ่งตัวล้านเปอร์เซ็นต์ถามาพร้อมกันเขาเรียกว่าฟุกเนาะ
ครับ
แม่นค่ะ
เลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกลเนอะพี่น้องพิจารณาเอา
ครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขเมื่อนี้อาจสิหลายตัวเพื่อว่าเฮาสิแจงให้ฟัง เพราะว่าแยกออกมาจากชุดโต๊ดเนาะ
ครับ
คันใส่ชุดโต๊ดชุดร่วมมันก็คือหลายอะนะเดี๋ยวสิว่าอาจารย์ชอบตัวไหนอีกกันว่าอีกแล้วบัด
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าอาจารย์ชอบส่วนตัว
ค่ะ
แต่ว่า เอฟ ซี ก็มักไผมักมันก็แล้วกันเนาะเอาพิจารณานี่เนาะแปดกับสามมาหนึ่งตัวล้านเปอร์เซ็นต์นี่เลขประมูล
ครับ ครับ เด็ก
ค่ะ
ขอบ
ประมูลนี่บ่มีจับคู่แม่นบ่ปู
ว่าเพิ่นมาจับคู่ให้ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่นส่งมาให้ผ้ใหญ่ใจดีเลขประมูลรัฐบาลนี่
คูรับ
เพิ่นสิเบิ่งคลิปอยู่ดอกเพิ่นเบิ่งคลิปของอาตมาทุกคลิปนั่นล่ะเพราะว่า เพิ่นก็สิโมทนาเรื่องสร้างโบสถ์สร้างถนนสร้างวัดวาอารามเฮาเพราะโบสถ์เจ็ดปีนี่บ่ทันแล้ว
ค่ะ
ครับ
อืมครับ
อาตมามาอยู่ได้ปีกว่านี่พอ
อืม
ห้าแสนพอก็จ้างสร้างได้แต่ว่าก็ต้องหาเงินใส่อีกแสนแปดก็เลย
ค่ะ
อืม
เป็นที่มาที่ไปอาตมาก็เลยต้องแสวงโชคลาภทางนี้เนาะ
ค่ะ
ครับ
ก็เพิ่นใจดีเพิ่นขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะท่านมีเมตตาเอาหาใส่เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
คันเฮาคันเฮาออกไปจังซี่นะสิบเก้าประตูสิบเก้าบาทเนาะ บวกกันสามสิบแปด ข้างบนบาทเก้าสิบแม่นบ่
ค่ะ
ได้แน่ๆอยู่แล้วเนื้อเนื้อแม่นบ่
ค่ะ
ครับ
เว้ยวิ่งลูดมาหนึ่งตัวเอาจับใส่
ค่ะ
ครับ
แต่อาจารย์ก็มีแนวทางเด่นสำหรับเลขกำลังวันเนาะสูตรความคิดสูตรปัญญาสูตรแนวทางเลขกำลังวัน วันอังคารมีแปดมีศูนย์สามหาเนาะ
ค่ะ
เอามาเด่นๆเลยจับใส่กับเลขประมูล
ครับ
ชุดเดียว เต็งโต๊ด
อืม
ครับ
โอ้
อืม
เด่นที่ห้านี่ จับใส่เลยแปดสามห้า
ครับ
อันนี้ลงไปตั้งเมื่อแรกแล้วมั้ง คลิปแรก คลิปแรกอ่าแม่หมูกับอ่าบ่าวเฒ่าได้มาบ่ฮึ
เบาเท่า ครับ มาครับมา
มาก
มาอยู่เนาะเออก็ได้ลงไปคลิปแรกแล้วล่ะอันนี้เพียงแต่ว่าเฮา
ครับปู ครับ ครับ
เอาแตัวตัวนี้ไปบาดนี้ อาจารย์ก็เลยมาจับใส่ให้เลขวัน
ค่ะ
ครับ
เลขวันคือสามศูนย์สามห้า
ค่ะ
อังคารที่แล้วเลขออกสามศูนย์ล่างข้างบนสามศูนย์แปด
ค่ะ
มาอังคารนี้ก็ยังมีแปดกับสามกับห้าอยู่เด้
ค่ะ
ครับ
แม่นบ่
แม่นค่ะ
อ่าเนี่ยก็เป็นแนวทางเนาะเอาสำหรับชุดชุดครู
ไออันนี้ปูเอามาเด่นแมันมาครับเลขประจำวัน
เรียกประจำวันเอามาเด่นหา
เด่นหาจับใส่เลขประมูลนะปูเนาะ
อ่า
ครับผม
แล้วก็เลขสามนี่เด่นเพราะหยัง
ครับ
อาทิตย์จันทร์อังคารสามบ่
ครับ
ค่ะ
อ่าเอาแล้ววันพฤหัสบางหันเอาอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสหาบ่
อืม ครับ
ค่ะ
ห้าเก้าเจ็ดบ่นาน
อืม
ค่ะ
น่าเออ นะจับใส่จับใส่คือว่าเฮาแล้วแต่คนเฮาสิคิดแต่ว่าเลขกำลังวันอาจารย์อาจารย์เน้นกำลังวันอยู่แล้วเนาะ
ครับ ครับก็เลย
จังหวัด งวดที่แล้วนี่กำลังวันสิบเก้าเลขวันหนึ่งสี่เจ็ด จับมาใส่ก็
ค่ะ
เก้ากับหนึ่งนี่บ่มานำกันแม่นบ่กำลังวันสิบเก้า
ครับ
มันก็สิเหลือแค่สี่กับเจ็ดแม่นบ่
ค่ะ
ครับ
ก็เก้าสี่เก้าเจ็ดปรากฏว่าหวยออก
อืม
เก้าเจ็ด
อืม
ค่ะ
ครับผม
<laughs> ห้ามทิ้งกำลังวัน
ค่ะ
<laughs> งวดก่อนวันอังคาร เลขออกข้างล่างสามศูนย์ ข้างบนสามศูนย์แปด
ครับ
ค่ะ
แล้วเลขออกหนึ่งหาเก้างวดก่อน สิบสองคูณเก้าได้ร้อยแปด
ค่ะ
ออกสามศูนย์แปดศูนย์บนศูนย์ล่าง
ครับ
ค่ะ
บาทวันอังคารเที่ยวที่แล้วเลขออกสามศูนย์แปดเป็นยังไงกำลังวันแปด เลขประจำวันศูนย์สามหามานำกันทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
ค่ะ
ปู
งวดนี้ก็พลาดไม่ได้
เน้นที่แปดหากับสามหาเล่นมาครับผม
แม่นแต่ว่า
ครับ
ถูกใจบ่าวเฒ่านะ
ตัวนี้ กับตัวนี้คือว่าอ่าอันนี้อันนี้บ่ได้เน้นหลักเด้
ครับ
คือว่า จับมาใส่
จับมาใส่ตัวเด่น
จับมาใส่ตัวเด่น
เลขอ่า
อืมตัวเด่น
สามตัวคือเน้นที่แปดสามหาเนาะครับเนาะ
อ่า แต่ว่าสำหรับผู้แสวงลอตเตอรี่ก็นี่ละ
ครับ
คนเสียวจังสี่ละ
อืม แปดสามประมาณนำกันบ่ปู
เพราะว่าแปดธรรมามาหลักสิบสามสามสามธรรมามาหลักสิบ
ครับ
คือจังบางหันกำลังวันสิบเก้าก็มาหลักสิบเห็นบ่เลขวันหนึ่งสี่เจ็ดเก้ากับหนึ่งมามานับกันก็ได้เก้าสี่เก้าเจ็ดเต็มเต็มเก้าเจ็ด
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นก็แปดห้าสามห้าแปดกับสามตัวเดียวกัน
อืมค่ะ ค่ะ
ครับ
เออสำหรับเอาเด็กประมูล
มานำกันบ่ปูแปดสาม
มานับกันถือว่าฟุก
มานำกันถือว่าฟุก
ขันมานับกันถือว่าฟุก
ครับ
สามปีไม่เคยหลุด
อืม
อืม
เป็นที่โชคดีของนักแสวงนะนักแสวงนักลงทุนเนี่ยนะสำหรับ
ครับ
ค่ะ
คนที่ชอบคนที่ชอบแบบสองตัวมาหนึ่งตัวนี่ถ้ามานำกันนี่ถือว่าฟุก
ครับ
อ่านะ
ค่ะ
บนอย่างเดียวแม่นบ่ครับ
บนอย่างเดียว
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 ครับผม
อ่าบนอย่างเดียว
ครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็ยังมีล่างอย่างเดียวอ่ายังมีล่างอย่างเดียวอีกอืมเอามาทีนี้เขาก็ไปเบิ่งเลขชุดโต๊ดกัน
ครับ อืม ครับ
อ่าชุดโต๊ดและแยกชุดเนาะ
ครับปู
ชุดโต๊ดนี่สิได้คู่กันกับนี่เด้กับอ่าจุดถูก
โอ
ค่ะ
้
มือแรกจุดได้ แปดหกห้ามือที่สอง เอ๊ะบ่มั่นใจ
ครับ
มันเป็นหยังคือเป็นเลขก็เลยอธิษฐานอีกถูกมีร้อยกว่าแทงนะ
ครับ
ถูกนี่ร้อยกว่าแทง พุทธาภิเษกอธิษฐานจิตสวดมนต์ มานี่เฮามาอธิษฐานจิตจุดอีกก็ได้ตัวเก่าก็ได้พ่อแล้วซ้ำนี่ละก็ได้
อืม ครับ
อืม
นี่เป็นที่มาของ เป็นที่มาของเลขตัวนี้ อ่าเป็นที่มาของเลขตัวนี้ อ่าส่วนตัวนี้เป็นเลขสูตร อ่าเป็นเลขสูตร
ครับ
สูตรจับขึ้นมา
อืม
อืม ก็คือว่าต้องทำใจในเด้ออาจสิเรียบเรียง
ครับ
เลขสูตรตัวนี้มาจากชุดโต๊ด ชุดโต๊ดอ่าอ่าทุกคนสิเห็นตะกอนชุดร่วมเนาะ อันนี้ชุดโต๊ด
ค่ะ
ครับ
นี่ก็แยกมาจากชุดโต๊ด เนี่ย สองชุดนี้แยกมาจากชุดนี้นะ นี่คือแยกออกมาเพื่อที่จะสำหรับคนงบหน่อยเพิ่นว่าคนทุนหน่อยเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
คันผู้มักกันนะคันผู้ว่ามักก็ผ่านไปเด้อมักไผมักมันไผ
ครับ
ค่ะ
มักตัวเลขก็มาเบิ่ง อ่าไปมักลงไห้ลงหน้าก็ไปให้ไปหน้า อ่าบัดนี้ อันนี้คือแยกมาจากชุดตดเป็นชุดตรงเนาะพี่น้องเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งอย่าสับสนเด้อชุดเดียวกันแต่เพียงแต่ว่าอันนี้จับลักตรง
ครับ อ่าตัดมาให้หน่อยโตมเนาะปู
จัดมาให้หน่อยตรงแบบ
สำหรับงบน้อย
ตรงตรงเนี่ย
ครับผม
แบบตรงตรงคือตัวนี้เห็นบ่
ครับ
เนี่ยแบบตรงตรงอันนี้ก็แยกมาจากชุดนี้แหละแต่ว่าเป็นเลขประมูล
ครับ
อันนี้คือเลขประมูล จับใส่ให้แต่อันนี้คือชุดโตดชุดโตด ยกเว้นแปดหกห้านี่เลขถูกเนาะ
ครับ
เข้าใจกันเนาะอ่
ค่ะ
ครับปู
าเข้าใจกันอันนี้คือแยกมาแบบตรงๆไม่ต้องกลับ
ครับ
เนี่ยกับชุดโต๊ดเดียวกันนี่ละ บางคนเพิ่นเพิ่นเพิ่นถามนะว่าโอ้ยตอนนั้นไม่เห็นเลยชุดโต๊ดเต็มอันนี้เห็นแล้วเด้อบัดนี่ก็แม่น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 
อ่า ครับ แล้วปูเพื่
ค่ะ
<laughs> เออ
อไผอยากได้สามตัวโต๊ดได้ครับท่านผู้ชมแคปเอาครับผม
เออ สามตัวโต๊ด
ชุดนี้เป็นชุดสามตัวโต๊ดครับ
ยังไม่หลุด
ยังไม่หลุดนะครับ
ยังไม่เคยหลุด
งวดงวดที่แล้วกะ
หาเก้าเจ็ด
หา
อ้าวมีมีอยู่ตัวเอาเบิ้งวะเอาเบิ้งวะ
เข้าหาเจ็ดเก้า นะครับ
มีอยู่เด้อ่ามีอยู่เด้งวดที่แล้วก็ลงให้อยู่มีอยู่หาเก้าเจ็ดนี่ ก็เป็น แนวทางให้เพิ่นได้เบิ่งได้ว่า ของเฮาน่ะ แต่ว่าปกติก็ทิมแล้วล่ะแต่ว่าก็เอาไว้ให้เบิ่งอ่ามีมีอยู่มี ชุดโต๊ด สองตัวน้ำอยู่ตินี่เด้
ครับ
อันนี้ก็แยกออกมาจากชุด
หนึ่งมีนาคมสอง
หนึ่งมีนาคม
สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับชุดโต๊ดครับแคปเอาด้วยครับ
อ่า อืม
มีอยู่เจ็ดเจ็ดหางเนาะปูเนาะ
แมน
ครับ
นี่ก็แมนเด้นี่ก็แมนนี่ก็แมน
อ่าครับผม
นี่ก็แมนนี่ก็แมน
ครับ
ยกเว้นเลขทูบเนาะ
ครับผม
แต่เลขทูบนี่อัศจรรย์
แล้วก็ ชุดนี้งบน้อยเนาะปูเนาะ
อ่าชุดนี้งบน้อยตัด
ตัดมาให้แล้วชุดนี้
อันนี้คือตรงๆคือ
ครับ
จับจากหลักสูตรคำนวณเลขวันเนาะ
ครับ
เลขวันเลขคำนวณอ่าจับมาตรงๆ
ครับปู แล้วก็เลข
<coughs> ขอโทษ
เลขประมูลปู อันนี้อันนี้ชุดเก่า
เลขประมูลอ่านี่เลขประมูล
ครับ
นี่ชุดใหม่
ชุดใหม่
เลขประมูลเขาไม่มีจับตัวให้ดอกแต่อาจารย์จับใส่กำลังวัน
ครับ ครับ
อ่าเขาเขาไม่ได้จับตัวให้
ค่ะ
อ่า อย่างเที่ยวที่แล้วก็ให้มาศูนย์เจ็ดถ้าเรามาจับใส่กำลังวันก็เต็มเต็มเนี่ยกำลังวันสิบเก้า
ครับ
มันก็เก้าศูนย์เก้าเจ็ดแม่นบ่สัน
แม่น แม่นอยู่ค่ะ
เอออันนี้กำลังวันศูนย์สามห้าก็นั่นเนี่ยสามมีอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ก็เอาห้าใส่ตัวเดียว <laughs> เออเอาห้าใส่ตัวเดียวเพราะสามมีอยู่แล้ว
ครับ
แต่ศูนย์นี่ดับแล้วศูนย์เนี่ยหลักแสนนี่ดับแล้ว
ครับ
เออนี่เอาอ่าสำหรับคลิปนี้พิจารณาดูแล้วเราจะไปติดตามสองตัวล่างแบบเด็ดๆพิชิตเงินล้าน <laughs> อ่า
ครับผม ครับแคปเอาด้วยครับท่านผู้ชมครับ ชุดสามตัวโต๊ดครับแล้วก็ชุดงบน้อยครับผมปูตัดให้เราสามตัวตรงครับเจ็ดหนึ่งห้าห้าเจ็ดสามแปดสามห้าชุดตรงตรงสามตัวตรงครับผม แล้วก็ครับชุดเลขประมูลรัฐบาลเด้อครับเลขประมูลรัฐบาลเชียงใหม่ครับ บนครับวิ่งสองตัวมาหนึ่งตัวครับผมแล้วก็ปูจับคูเด่นไห่เด้อครับผมคูเด่นไห่เลขเด่นประจำวันเน้นที่ห้า แปดห้าสามห้าแปดสามห้าครับผม ครับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับแคปเอาเด้อครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับผม